ติมมาตามพ่อ <laughs> ไม่ยอมกัด สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พบช่องแมวยิ้มเหมือนเคยครับ ดูเพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่น เพิ่งตื่นนอนกันเพิ่งตื่นครับผมนี่ก็ประมาณสี่โมง เพิ่งตื่น น้องน้อยก็เพิ่งตื่นติมก็เพิ่งตื่นครับ พี่อ้วนมาครับวันนี้นอนเก้าอี้อืมน้องน้อยกับติมแย่งที่นอน <laughs> ก็เลยนอนเก้าอี้ครับวันนี้เออดูนายอ้วนเรา นายอ้วนนะ เออนอนเก้าอี้นะ อ้วนผอนอนเก้าอี้ นะอ่ะ แล้วใครอีกอ่ะ เดี๋ยวมาดูสิ ตาเอ๋ เฮ้ย ตาเอ๋ เฮ้ย เล ไอเล ไอเล ไอเลว่าปือฮะ ไอเลว่าปือ อย่ากวนเลอย่ากวนเลเด็กว่า เลจะนอน ไอเลจะนอน นอนนี่นะครับ นี่อ่ะลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว เดิน ขึ้นหาพี่อ้วนโอ้ออซอออซอครับออซอ ดูดูออซอพี่อ้วนออซอพี่อ้วนนี่ นี่ออซอพี่อ้วนครับ เป็นไงอ่ะ น้อย ออซอพี่อ้วนครับโอ้เดี๋ยวก็เผลอแป๊บเดี๋ยวกินนมพี่อ้วนอีกอ่ะ คุณชายเรา ดูคุณชายเรา <laughs> ยังนอนอยู่ยังยังตาปืออยู่เลย คุณชายยังตาปืออยู่เลย อืมตาปือ อืม ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่นะดูเขาทำ ดูเขา ยังมึนอยู่ยังมึนอยู่ครับยังมึนอยู่ ติมยังมึนอยู่ เอาน้องน้อย <laughs> ตื่นทุบอ้อนพับเลย เออดู เดินหนีสักหน่อย นะ อุ้ยชนพ่อชน ไม่ให้เข้าใกล้ไม่ให้เข้าใกล้ ตามตาม ตาม ลบ ตามตาม อืมเหนื่อยแล้ว คนเหนื่อยแล้วติมมันตามพ่อ ติมมันตามพ่อ ไม่ยอมกัด โมโหกัด โมโหจัด ฮะ โมโหจัดพ่อหนีเหรอนอนพ่อหนี ฟังเสียงเขา เสียงคน รักพ่อมากเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับอ่ะยังลาไม่ได้ครับยังลาไม่ได้ โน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 เล่ตื่นแล้วครับเล่ตื่นแล้ว เล่เดินมาหาพี่ติ๋มนี่ <laughs> เล่ก็ตื่นแล้วครับผม นี่ เล่ตื่นแล้ว ปัจจุบันนี้เล่ตื่นเดินลงมาเลยเล่ อืม ครับโอเคครับเพื่อนๆลาไปก่อนครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ